ปู่ผมอยากเป็นราชาโจรสลัดผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ผมจะแปลงร่างแล้วนะ โอ้ยสัตว์โอ้ยเกิดกู
เบน
โอ้ไม่ก็เจ็บ
เจ็บหรือเปล่าเบน
โอ้ยสัตว์เลย
เป็นอะไรแล้วเบน
โอ้ไม่ก็เจ็บเลย
กูจะช่วยเบนเองนะเบน
เชี่ยวิ่งปู
ไม่ไม่อย่าร้องเบนอย่าร้อง
เออโอ้ยไม่ก็เจ็บไอ้เหี้ยโอ้ไม่นะปู
เบนกูบอกแล้วว่าแบบตัวแพง
ผมแค่เป็นราชาโจรสลัดเองนะปู ผมไม่ค่อยเจ็บเลยโอ้ my god เบนกูบอกแล้วว่าจะชักว่าว
แค่อยากจะบอกมึงว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรสัสปู่บอกแล้วให้ชักว่าวเยอะๆไงแขนก็เลยอ่อนแบบนี้มึงไม่ได้ชักว่าว
ผมก็ชักว่าวอยู่นะปูแต่ปูไม่ยอมซื้อยาแก้กระดูกผมให้ผมเอง
ก็ปู่ยังไม่ได้ไปซื้อไงไอ้โง่ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งคุยโชว์ชิบหายเลยมึงเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบแม่งเลยไอ้เหี้ย
ทำไมดูปูชอบด่ากูจังวะไอ้เหี้ยกูจะตบหน้าแม่งไอ้ขี้แก่นี่หรอก
ใจเย็นๆนะเบน ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ยี่นี่มันโง่เองปล่อยมันตายไปซะไอ้สัตว์อย่าไปพูดกับมันอีแก
ทำไมวะไอ้เหี้ยกูแค่อยากจะเติมเหล้าไอ้สัส กูอยากจะเป็นโฟออมมาซาโต้ไอ้ควาย แม่งไอ้ควายไม่ค่อยเจ็บ
ภาคนรกโดย ดับเบิล เอฟ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ